เขาบอกให้ไปดูระนาบเดียวกันว่าอาจจะเป็นเตรียมทหารรุ่นเดียวกันทุกเหล่าทัพ
ตอนนี้บิ๊กปูยังมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
เห็นบอกว่าก็ทำงานใกล้ชิดกับทางฝั่งการเมืองด้วย
ใช่ครับ
ก็เป็นบิ๊กหนุ่ยกับบิ๊กปูนะครับใครไม่เข้าโผก็อาจจะต้องสไลด์ไปเป็นรองคือรอบนี้เรียกว่าแข่งกันข้างสนุกแต่ถามว่าเคยมีไหมที่ตทรุ่นเดียวกันแล้วคุมอำนาจเหล่าทัพพร้อมๆกันกระแสที่บอกไปเอ๊ะแล้วการเมืองจะว่ายังไงเพราะมันอาจจะมีผลทางการเมืองหรือเปล่า
ครับ ทีนี้ ตอนนี้ก็เลยมีอยู่สองกระแสที่วิจารณ์กันอยู่ว่า
ครับ
ฝ่ายการเมืองโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะเป็นต้องสกัดตท24ไม่ให้ขึ้นมาเป็น คุมผบ.
ยกแผงแบบนี้
เหล่าทัพยกแผงนะครับเพราะมันมีประวัติศาสตร์อย่างที่บอกนะครับก็อาจจะเอารุ่น23นะมาเป็นผบ.ทร.แทนแล้วก็เอารุ่น26ซึ่งเต็งหนึ่งอยู่แล้วก็จะไม่ขัดขวาง
ครับ ครับ โผทหารต้องมีการเปลี่ยนแล้วรอบนี้เนี่ยจะมีเปลี่ยนทั้งผบ.ทร.ผบ.ทบ.แต่เขาบอกให้ไปดูระนาบเดียวกันว่าอาจจะเป็นเตรียมทหารรุ่นเดียวกันทุกเหล่าทัพเลยเหรอครับ
ครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็เมื่อวานที่เราเปิดประเด็นไว้ก็คือว่าคดีท่านนายกเนี่ย
ครับ
นะฮะไปศาลไปตัดสินในวันที่14สิงหาและวันที่15สิงหาได้เป็นวันส่งโผนะครับแน่นอนว่าไม่ได้เกี่ยวกับท่านนายกโดยตรงเพราะว่าคณะกรรมการปรับย้ายของกระทรวงกลาโหมเนี่ยนายทหารชั้นนายพลเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานนะครับ
ครับ ครับ
เป็นหนึ่ง
ท่านสุทิน คณะกรรมการ
ในยุคนี้คือ6อรหันต์นะครับ
ครับ
ไม่ถึง7เพราะไม่มีรัฐมนตรีช่วยแต่ว่าถ้าเผื่อท่าน นายกเศรษฐาหลุดจากเก้าอี้ครม.หลุดด้วย
อ๋อถ้าท่านสุทินก็จะมีประเด็นไปด้วย
ใช่ก็จะมีประเด็นไปด้วยครับ
แต่
เรื่องโผทหารก็จะลำบากขึ้นหมายความว่าถ้าฝ่ายการเมืองจะเข้าไปทำอะไรบางอย่างนะครับ
ครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ให้ดูก่อนครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างปลัดกระทรวงกลาโหมครับเนี่ยมา
ครับ ครับ ท่านสนิทชนกสังขจันทร์ตท 24ครับ
ตท 24พลเอกทรงวิทย์ครับผบ.ทหารสูงสุดตท
24
24พลเอกเจริญชัยอินทร์ครับตท 23 แต่เดี๋ยวท่าน
ผบ. ทบ. ท่านจะเกษียณปีนี้ฮะ
กำลังจะเกษียณนะครับ
ครับ
พลเรือเอกอดุงตท23ท่านก็กำลังจะเกษียณ
เกษียณ ครับ
อีกหนึ่งท่านคือพลอากาศเอกพันธ์ภักดีครับตท24ก็เลยบอกว่ามี2ท่านที่เป็นตทเตรียมทหารรุ่น23กำลังจะเกษียณเขาก็เลยจับตาว่า24จะมาหรือรุ่นอื่นจะสอดแทรก
ครับ นั่นแหละครับถ้า24มาก็จะเท่ากับว่าผบ.เหล่าทัพทั้งหมดนะครับเป็นรุ่นเดียวกัน
ครับ
ซึ่งมันเคยมีประวัติศาสตร์มาแล้ว
อันนี้ก็เป็นคณะกรรมการอย่างที่บอกไปนะครับ
นะครับ คณะกรรมการปรับย้ายนายทหารชั้นนายพลตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมครับ
ไปดูกันต่อท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นคณะกรรมการครับแล้วความสำคัญคืออะไร
ครับ
ผบ.ทบ.หลังๆเขาบอกมันต้องเป็นพันหลักสูตรพิเศษหรือเปล่าครับพี่ต้อย
ใช่ครับนี่ฮะก็เขาพูดกันเยอะนะฮะฐานคอแดงคอแดงก็คือพอผ่านหลักสูตรนี้จะใส่เสื้อยืดสีขาว
ครับ
ตรงขอบเนี่ยเป็นสีแดง
ขอบเสื้อยืดจะเป็นสีแดง
ก็เขาเลยเรียกฐานคอแดงทีนี้
ครับ
มาจากคำว่าอะไรนะครับก็คือผ่านหลักสูตรนายทหารรักษาพระองค์หน่วยเฉพาะกิจฐานมหาดเล็กรักษาพระองค์904 หรือชกทมรอ904ครับ
ครับ บิ๊กแดงผ่านหลักสูตรนี้
ก็คือผบ.ทบ. 3 คนล่าสุด
บิ๊กแดงบิ๊กบี้บิ๊กต่อท่านเจริญชัยหินเทาผ่านมาหมดแล้ว
เป็นคอแดงทั้งหมดครับ
ไปดูต่อท่านผู้ชมครับแล้วแคนดิเดตจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเห็นบอกตอนนี้ก็ขับเคี่ยวคู่ขี้กันมา
ครับ ใช่ครับ
น่าจะเป็น 2-3 ท่าน
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมีลุ้น3ท่าน
ครับ
นะครับก็คือบิ๊กปู นะครับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะครับ บิ๊กหนุ่ยพลเอกธราพงษ์มะละคำนะครับจริงๆก็คือคู่นี้แหละแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งคือบิ๊กหยอยอุกฤษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เดี๋ยวขยับไปครับภาพถัดไปนะก็จะไปดูว่าใครเป็นใครเติบโตแบบไหนมาบ้างแล้วคือเขามีการเรียกว่าแซงกันมาแซงกันไปด้วยนะครับอันนี้บิ๊กปูก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เอ๊ะแต่ตท26เนี่ยสิครับพี่ก๊อฟ
คนนี้ตท26แต่เป็นเต็งหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่านะฮะดูเส้นทางครับเติบโตมาจากร31รอเคยเป็นผบ.พลร11นะครับกองพลสไตรเกอร์นะครับ
อ๋อนะครับ ครับก็บอกว่าเป็นทหารคอแดงด้วยแล้วก็ fast track เพราะเหมือนจะเพิ่งเรียนหลักสูตรนี้เมื่อไม่นานใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็คือไม่ได้เป็นแม่ทัพน้อยที่1 คือเป็นพลตรีแล้วขึ้นเป็นพลโทด้วยการเป็นแม่ทัพเลย
ครับ อ๋อไม่ได้ผ่านแม่ทัพน้อยก่อนจะเป็นแม่ทัพภาค
ไม่ได้ผ่านแม่ทัพน้อยที่เป็นพลโทใช่ครับขึ้นจากพลตรีมาเป็นพลโทเลย
ครับ
นะครับเป็นแม่ทัพภาคที่1และแม่ทัพภาคที่1ปุ๊บมาเข้าห้าเสือเลยเป็นเสนาธิการทหารบกในปีนี้
ก็รอรุ้น
ใช่ครับ
อีกท่านหนึ่งครับถัดไปนะครับอันนี้คู่จริงนี่ไงตท 24 นะครับบิ๊กหนุ่ย
นี่คือรุ่น 24 ครับ ครับ
เกษียณก่อนด้วยเมื่อกี้ท่านเกษียณปี 70นี่เกษียณปี
ใช่ครับ ครับ
69โตมาจากพลร2รอนะครับเคยบอกว่าจะขึ้นเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่า
ครับ ครับ
โดนบิ๊กปู
ก็คือท่านเมื่อสักครู่นี้พลเอกพนา
ข้ามไป ครับ
นะครับก็คือที่ไปเบียดตอนเป็นแม่ทัพภาคที่1ก็คือไป fast track มานะครับไม่ได้เป็นแม่ทัพน้อยทำให้ตอนนั้นเนี่ย บิ๊กหนุ่ยเนี่ยก็คือพลเอกธราพงษ์เนี่ยก็คือต้องโยกไปเป็นที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบก
ครับ
ทีแรกนึกว่าจะหลุดลายไปเลยแต่มีการย้ายกลับมาตอนนี้เป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.ก็มีสิทธิ์ลุ้นขึ้นเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อีกหนึ่งท่านครับท่านผู้ชมครับบิ๊กปูบิ๊กหนุ่ยบิ๊กหยอยนะครับพลเอกอุกฤษนะครับตท24เหมือนกัน
ครับเนี่ยนะฮะ ใช่ครับ
นะครับก็โตมาจากสายยุทธการก็แต่ยังไม่ผ่านข้อเขียวยังไม่ได้ผ่านหลักสูตรนั้นนะครับ
ใช่ครับก็เลยมีการมองกันว่า บิ๊กปูพนาเนี่ยก็คือเหมือนก็อยู่ท่ามกลางรุ่น24 นะรุ่น24มีลุ้น2ท่านแต่โอเคตอนนี้บิ๊กปูยังมาเป็นระดับหนึ่งครับ
ครับ เห็นบอกว่าก็ทำงานใกล้ชิดกับทางฝั่งการเมืองด้วย
ใช่ครับ
ก็เป็นบิ๊กหนุ่ยกับบิ๊กปูนะครับใครไม่เข้าโผก็อาจจะต้องสไลด์ไปเป็นรอง
นะครับ ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อ คือทั้งสองคนเนี่ยเกษียณปีต่อกันเลย 69 69กับ70คือถ้าใครขึ้นเนี่ยอีกคนหนึ่งน่าจะรอไม่ไหวนะครับก็จะต้องโยกไปอาจจะต้องโยกไปเป็น
69กับ 70ครับ ครับ
รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเพื่อที่จะอาจจะเป็นขยับเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดในปีหน้าเพราะว่าท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีหรือบิ๊กอ๊อฟเนี่ยเกษียณนี่รุ่น24เหมือนกันนะครับ
ครับ ทรงวิทย์ ครับอ๋อก็เดี๋ยวต้องรอดูจะเป็นยังไงอ่ะไปอีกท่านผู้ชมครับคือรอบนี้เรียกว่าแข่งกันทั้งสนุกแต่ถามว่าเคยมีไหมที่ตทรุ่นเดียวกันแล้วคุมอำนาจเหล่าทัพพร้อมๆกัน
ครับ ครับ ครับจริงๆมันเคยเป็น ความหลังที่อาจจะเป็นประวัติศาสตร์บาดแผลของฝ่ายการเมืองมาหลายหลายยุคนะครับอย่างเช่นยุคนี้ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่ <laughs> เมื่อตอนที่อยู่เบรกหนึ่งเราพูดกันไปแล้วในรัฐบาลพลเอกชาติชายมีการรัฐประหารโดยคณะรสช.
ครับ ฮะ ครับ
นำโดยบิ๊กสุพลเอกสุจินดาคราประยูรตอนนั้นเนี่ยผู้นำเหล่าทัพเนี่ยเป็นจปร.5ครับจปร.รุ่น5ทั้งหมด
ประยูรครับ รุ่นเดียวกันหมด
ใช่ครับยกเว้นตัวประธานคนนี้
ครับ
เป็นคุณพ่อของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์พลเอกสุนทรคงสมพงษ์เนี่ยไม่ใช่แต่ว่า คุมกองกำลังทั้งหมดเนี่ยเป็นรุ่น5 แล้วก็พอปี 49 อันนี้เป็นรัฐบาลคุณทักษิณเองเลย
ครับ
โดนรัฐประหารด้วยตท6ครับเตรียมทหารรุ่น 6 ตอนนั้นเป็นตท6ทุกเหล่าทัพรวมทั้งผบตรด้วยฮะตอนนั้น
โอ้โห ครับ เพราะว่าเป็นเตรียมทหารก็จะมาทุกเหล่านะครับแต่จปรก็จะเป็นทหารนะครับเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่ามันมีเหตุการณ์ตามมาทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ <laughs> ไปอีกท่านผู้ชมครับคือแต่กระแสที่บอกไปเอ๊ะแล้วการเมืองจะว่ายังไงเพราะมันอาจจะมีผลทางการเมืองหรือเปล่า
ฉะนั้น ครับ ครับตอนนี้ก็เลยมีอยู่สองกระแสที่วิจารณ์กันอยู่ว่า
ครับ
ฝ่ายการเมืองโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะเป็นต้องสกัดตท24ไม่ให้ขึ้นมาเป็นคุมผบเหล่าทัพยกแผงนะครับเพราะมันมีประวัติศาสตร์อย่างที่บอกนะครับก็อาจจะเอารุ่น
ยกแผงแบบนี้ ครับ
23นะมาเป็นผบทรแทน แล้วเอารุ่น 26 ซึ่งเต็งหนึ่งอยู่แล้วก็จะไม่ขัดขวาง
ครับ
ก็คือบิ๊กปูก็มาเป็นผบทบไปก็จบ
อ๋อ ก็เป็นรุ่นพี่หรือไม่ก็รุ่นน้องซะ
ก็จบ
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าการเมืองอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่าตอนนี้ทหารหลายๆคนที่เป็นระดับสูงไม่ได้ยุ่งไม่ได้ฝักใฝ่การเมืองและเขาเป็นทหารอาชีพนะครับแล้วก็แกนนำเตรียมทหาร24ที่เป็นเหล่าทัพก็คือก็ยังอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นคืออาจจะไม่ต้องกังวลเหมือนก่อนหน้าแล้ว
นะ ครับ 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 ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็มีสองกระแสก็มีอย่างเนี้ยมีการพูดกันว่าโอเคบางฝ่ายก็อาจจะไปปั่นกระแสกันว่าจะมีอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆทางฝ่ายกองทัพเขาเองเขาก็พยายามที่จะชี้แจงมาเหมือนกันว่าเพราะว่าเหล่าทัพในยุคนี้ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากไม่ได้มีการเล่นพรรคเล่นพวก
ครับ ไม่ซีเรียสเรื่องแบบนี้แล้ว ครับ
ไม่ได้สนใจทางการเมืองอีกแล้วนะครับ
ท่านสุทินครับก็บอกฐานะผู้บังคับบัญชาต้องดูความเหมาะสมสถานการณ์ภารกิจให้ความเป็นธรรมไม่ให้เกิดการรังแกเอาเปรียบ
ครับ ครับ
ขออนุญาตไปวันที่หนึ่งพอเดี๋ยวยังมีทรอีกเนี่ยนะครับขยับนิดนึงครับ
ครับ
ทีนี้ทรก็เหมือนกัน
ครับ ทรก็เหมือนกันครับ
ครับ มีบิ๊กโอนะครับพลเรือเอกชลทิศนะครับตท23บิ๊กน้อยพลเรือเอกวรวุฒิตทนี่ก็24อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับแล้วก็มีบิ๊กวินครับพลเรือเอกสุวินตท25
ครับ ครับ
23 24 25เหมือนกัน
ครับเป็นแคนดิเดต3ท่านเลยนะครับทีนี้เขาจับตากันก็คือท่านแรกนี่แหละครับรุ่น
ครับ
23 ซึ่งถ้าเป็นเนี่ยจะเท่ากับว่ารุ่น 23 เป็น2คนต่อกันเพราะท่านอดุงพันเอี่ยมคนปัจจุบันเนี่ยก็รุ่น
ครับ
23 ครับ
ครับ
แล้วก็มีข่าวว่าจะส่งต่อให้เพื่อน
ก็เป็นรุ่นเดียวกัน
ก็คือใช่ก็คือบิ๊กโอเนี่ยนะครับแต่ก็มีคนสอดแทรกก็คือท่านบิ๊กน้อยพลเรือเอกวรวุฒิพฤกษารุ่งเรืองเนี่ยแหละครับ
บิ๊กน้อยนะครับ ถ้าเกิดได้มาก็จะเป็น 24ยกแผงนะครับ
แต่นี้รุ่น 24 ใช่ อันนี้
อีกท่านบิ๊กวิน
ก็จะเป็นเงื่อนแง่กัน
ครับนะฮะแล้วทีนี้จะยังไงดีครับเห็นบอกว่าปีนี้ก็หนักเหมือนกันสำหรับทร
ครับ ครับ ใช่ครับนี่แหละฮะก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วคนสุดท้ายเมื่อสักครู่คนที่อยู่ทางด้านคุณอ๋องคือพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขเนี่ยเป็นน้องของท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับน้องแท้ๆ
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็อาวุโสอันดับหนึ่งและพลาดเก้าอี้นี้มา2ปีแล้วคือคั่วมาตลอดถ้าปีนี้พลาดอีกคือจบเลยเพราะเป็นปีสุดท้ายของอายุราชการทั้ง3ท่านเลยครับ
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือต้องรอดูว่า
มันก็เลยเดือดครับเคี่ยวกันใช่ครับ
มีโอกาสเหมือนกัน ครับจริงๆมีตำแหน่งแม่ทัพอื่นอีกนะครับภาคที่ 1แต่ว่าโอ้โหเวลาหมดซะแล้วครับตอนนี้ก็ให้รอจับตากันแล้วกันครับเบอร์1ของทหารบกและทหารเรือจะเป็นใครจะเป็นไปตามโผหรือไม่รวมไปถึงนะครับก็ต้องดูว่าพอเข้ามาแล้วการเมืองจะเป็นแบบไหน
ครับ ครับ ใช่ครับ
กองทัพกับการเมืองหรือว่าจะมีเส้นเข้ามาแบ่งได้แล้วจริงๆครับ